มันยังไม่ค่อยหายเจ็บเลยอ่ะ
เฮียว่ามันเจ็บกว่าเดิมอีกนะฮะเนี่ย
จนเอวลั่นปะปัดปัดปัด เอวลั่นปัด ลั่นปัด ลั่นปัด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 
พอแล้วลุกมาก่อนลุกมาก่อน เจ็บเอวจริงเนี่ยตอนเนี้ย ก็อยากจะไปหาหมอ มีบ่น้องยาแก้เส้นเรา เพื่อการใจเรา เพื่อมันเศร้า ตามเสียงเพลง ได้ยินเสียงเพลงจังหวะโดนใจ ต้องเดาใจ
จนเอวลั่นปัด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 โอ้โอ้โอ้ พี่ๆวงดนตรีนี่กะเอาให้ตายเลยใช่ไหมครับ
นั่นสิครับ
เฮียรู้